สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เขาก็จะมาแนะนำแอปดีๆกันอีกแล้วค่ะ โดยแอปที่เขาจะแนะนำนะคะ คือแอปนี้เลยค่ะไอ YouTube สีเขียวๆทุกคนน่าจะรู้จักในชื่อ YouTuber ในชื่อ แอป KeelTuber นะคะ ก็เป็นแอปที่ เราเนี่ยเวลาเราเข้าไปแล้วมันจะไม่มีโฆษณาและเราก็สามารถย่อหน้าจอได้ด้วย เดี๋ยวจะสอนวิธีใช้ค่ะแล้วเข้าไปเลย ก็จะเจอแบบนี้
อะไรลูก
นี่ แต่มันจะไม่ได้ใหญ่มากนะ นี่ค้นหาตรงนี้เลยนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าเข้าไปอันเนี้ยมันพูดเสียงไม่ได้นะ พูดเสียงไม่ได้นะทุกคน เราต้อง พิมพ์เอง แต่ถ้าใครพิมพ์ไม่เป็นเนี่ย เราก็กดตรงนี้เลยนะ นี่เห็นไหมเห็นไหม กดเข้าไปนะแล้วเราก็พูด วันนี้เราจะสอนนะคะ โดยสมมติว่าเราใช้คลิปเป็น เรามีคลิปของหลายๆคนเลยนะ สมมติเป็นคลิปนี้แล้วกันเห็นไหมมาปกติอาจจะมีโฆษณา แต่อันนี้ไม่มีโฆษณา อาจจะหมุนนะ แล้วถ้าใครอยากแบบแชร์หน้าจอหมายถึงแบบเอาหน้าจอไปข้างนอกได้ด้วยให้เรากด เดี๋ยวขึ้นมาเพิ่ง ให้เรากดที่ตรงนี้นะ pop up เนี่ย กดเข้าไป นี่ทุกคนเห็นไหม ปรับขนาดได้เลยนะเดี๋ยวเขาจะปรับขนาดให้มัน ออกอ๋อนี่มันก็ออกตามเรานี่ปรับขนาดได้นี่ ถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวจะลองเข้าแอปให้ดู งั้น เข้าเป็น เกมแล้วกันนะ ก็เป็นนี่เลย เห็นไหมมันก็เข้าตามเราเห็นเปล่า เล่นได้ด้วยนะเล่นขนาดตอนเล่นมันก็มีเสียงนะทุกคน มีประโยชน์นะแอปนี้แนะนำจ้า KeelTuber โหลดฟรีนะ เดี๋ยวจะมาสอนโหลดด้วย เข้าไปในแอป จากนั้นนี่ แล้วก็นี่พิมพ์คำว่า KeelTuber ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะ ของเขาพิมพ์เป็นภาษาไทยนี่ KeelTuber อาจจะเขียนผิดนะ แต่ว่านี่แหละ กดเข้าไป นี่มันจะอยู่อันแรกเลยนะ เขาติดตั้งแล้ว ถ้าไม่ใช่อัน มีแค่อันนี้อันเดียวเลยนะ นี่ YouTube แอป KeelTuber ที่เหลืออันเนี้ยเนี่ยไม่ใช่เลยนะ ไม่ใช่เลย นี่อะไรพวกเนี้ยเนี่ยไม่ใช่เลย ไม่ใช่เลย นี่ข้างบนอันนี้เท่านั้น แบบนี้เท่านั้นนะของแท้นะทุกคน โอเค แล้วถ้าใครอยากให้เขาสอนโหลดแบบอะไรเนี่ย ก็บอกมาเลยนะ ส่วนไอ้พวกที่เขาไม่นับเนี่ย จะเป็นพวกที่แบบไม่ใช่เกมนะอะ เกมซากุระสอนอะไรเกมซากุระเกมที่1 Roblox ส่วน Roblox นี่เขาขออนุญาตไม่สอนเพราะเขาไม่ทำไม่เป็นเหมือนกัน ส่วนอันนี้อ่ะมันเป็น Free Fire เนาะ เขาก็ไม่คือถ้าจะให้แบบสอนรับของสอนสุ่มของอะไรอันนี้ได้ แต่ว่าถ้าให้สอนแบบทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ให้สอนได้แค่ไม่กี่อย่างนะ ถ้าอะไรที่เขาไม่รับแปลว่าเขาทำไม่เป็นกับ Free Fire นะ แล้วก็เกมเนี้ยถ้าใครรู้จักก็มาได้ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็เกมโชคดีเนี่ยกับเกมเนี้ย แล้วก็เกมนี้ เดี๋ยวเขานับให้นะ 1 2ซากุระ1 Free Fire 2โชคดี3โอ้ยโอ้ยโชค เข้าเกมโชคดีเฉย นี่โชคดีอันนี้นะ แล้วก็แอปเขียน อันนี้เป็นไม่ใช่แอปนะเป็นเกม เกมลบรูป เกมแข่งรัก เกมที่มันเป็นแบบกดเพิ่มอะนะ แล้วก็เกมพวกปีศาจ อันนี้เกมซากุระเกมที่1 Free Fire เกมที่2โชคดีเกมที่3เขียนอันนี้อันที่4อันนี้อันที่5อันนี้อันที่6อันนี้อันที่7อันนี้อันที่8อันนี้เอ้ยไม่ใช่อันนี้สิโอ้ไม่ใช่ อันนี้ค่ะติดตั้งง่ายนะ แล้วก็อันนี้อันที่8อันนี้อันที่9อันนี้เป็นแอปสุ่มเพจนะ แนะนำนะ เล่นง่าย อันนี้เป็นแอปสำหรับไอ้นี่แบบทำแบบคาราโอเกะนี้ไม่เกี่ยวแล้วกัน อันนี้10 11 12 13มี13นะ ใครข้องใจอะไรก็บอกมานะจ๊ะ และ